ครับก็ในคลิปนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า yamaha Aerox ครับปี 2020 นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะเอาเจ้า Aerox ตัวนี้นะครับคันนี้เลยนะครับที่เพิ่ง <laughs> ได้สดๆร้อนๆมาเห็นไหมครับยังไม่พ้นลานหินเลยนะครับ38 กิโลสดๆร้อนๆแหมจับลวกมือ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้มาทำ top speed ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันนะครับว่ารถเดิมๆเดิมเดิมเดิมจริงๆนะครับคันนี้ <laughs> เดิมจริงๆเนี่ย มันทำได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับความเร็วสูงสุดเลย top speed มันจะทำได้ความเร็วเท่าไหร่ครับซึ่งตรงนี้นะครับผมจะขี่ไปเรื่อยๆจนถึงปากทางเข้าเมืองสีคิ้วนะครับดูซิว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยในคลิปเนี้ยจะทำได้เท่าไหร่ครับส่วนถ้าใครอยากจะดูเรื่องของความเร็ว top speed นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเขาเรียกอะไรนะ ช่วงเวลาแล้วกันนะครับที่ผมทำ top speed ได้นะครับถ้าใครอยากจะรับไปดูก็กดดูตอนนั้นแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ไม่พูดทำเพลงมากแล้วนะครับ โอ้รถเยอะผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะทำ top speed ได้ไหมนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นคือรถเยอะจริงๆผมก็เอาความปลอดภัยของผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้อาจ จะพูดเงียบๆหน่อยนะครับพูดเงียบๆเป็นยังไง อาจจะ เงียบๆหน่อยครับเพราะว่าผมอาจจะต้องใช้สมาธิขี่เยอะนะครับเพราะว่าการทำ top speed มันอันตรายครับอันนี้คือก็ไม่สนับสนุนนะครับให้ทำ top speed เล่นอะไรอย่างนี้ครับแต่นี่คืออยากจะลองจริงนะครับก็ ขอแล้วกันนะครับ ไป เหลืองแน่ๆเหลืองแน่ๆ เยอะมากรถเยอะมาก เยอะมากๆ นะ เจ๋งว่ะ พักยกแป๊บหนึ่งครับพักยกแป๊บหนึ่ง ไปต่ ไปต่อ น่าจะทำได้แล้ว เดี๋ยวหาที่จอดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวหาที่จอดแป๊บนึง เอาที่มันแบบ ไม่ค่อยเปลี่ยวเท่าไหร่แถวนี้มันเปลี่ยวๆยังไงก็ไม่รู้ ซึ่ง ครับ ครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วครับว่า yamaha Aerox นะครับปี 2020 นะครับรถเดิมๆย้ำอีกทีนึงว่าเดิมๆนะครับไมล์ total นะครับ54 เองนะครับขี่มาจากเมื่อกี้จาก 33 นะครับ <laughs> จาก 34 ประมาณแถวนั้นผมก็ลืมละลืมเหมือนกัน ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วครับว่า top speed เดิมๆของ yamaha Aerox นะครับปี 2020 เนี่ยนะครับ มันความเร็วเท่าไหร่ครับจากหน้าไมล์เมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับประมาณ 125 นะครับประมาณ 125 นะครับ เสียดาย จริงเลย คือแบบ ผมว่ามันคงจะขึ้นได้อีกอะประมาณ 126 127อะน่าจะได้อะนะครับเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นคือ รถมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับรถที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็โดนตัดหน้าเนี่ย 3-4 รอบอะในคลิปนี้นะครับก็ คลิปนี้ก็ ไม่แนะนำให้ทำตามแล้วกันนะครับการขี่รถเร็วๆสวีสวัสดเนี้ยมัน ไม่ดีนะครับแต่ว่า <laughs> อันนี้อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ดูเฉยๆนะครับว่าความเร็ว top speed จริงๆอ่ะมันเท่าไหร่เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้ามั้งนะครับ ก็ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็เดี๋ยวเอามาลงให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องขี่กลับบ้านแล้วนะครับ ขี่ไปนู่น <laughs> สูงเนินแล้วก็วนกลับมาสิขี่เลยอ่ะ อุตส่าห์บอกว่าเลยสักหน่อยก็ดีเว้ยอาจจะทำได้อะไรเงี้ยนะครับ ที่ไหนได้คือ ไม่ได้รถมันเยอะจัดอ่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ใคร อยากติดตามต่อ ติดตามต่อก็กด subscribe ไว้นะครับ มาดูซิว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำอะไรกับเจ้า Aerox คันนี้ก็ ดูกันนะครับ